สบายดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนบัดนี้แม่น้อยสิมาเข้าครัวเด้อพี่น้องเด้อสิตำบักหุ่งใส่มะขามอ่อนพี่น้อง ใส่มะขามน้อยพี่น้องแล้วก็ไข่พี่น้องเฮ็ดไข่กินอยู่คนเดียวสองหน่วยก็พอแหละต้มไข่กินกับตำบักหุ่งแซ่บๆจ้าพี่น้อง แม่น้อยนึ่งข้าวนะคะทุกคนนึ่งข้าวเหนียวเอาเพราะว่าคันสิหุงกะไฟฟ้ามันดับเนาะพี่น้องเนาะอ่านี่เฮ้พี่น้องมาเข้าครัวนำแม่น้อยมาบัดนี้มา โอเคมาพี่น้องแล้วเลยพี่น้องเอ้ย มานี่ ตำหมักหุ่งใส่มะขามน้อยพี่น้องแซ่บแซ่บหมักหุ่งกับมะขามน้อยพี่น้องใส่กันกับไข่พี่น้องเอ้ย อือหือ มาทุกคนมากินข้าวนำข่อยเด้อ ตำหมักหุ่งใส่มะขามแซ่บสุดยอด นัวมะขามพี่น้อง เฮ็ดแบบบ้านนอกบ้านนอก อันนั้นไฟฟ้ากระดับพี่น้องตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยแต่เมื่อวานเนี่ย โอ้ยฮ้อนเด้ฮ้อนเด้ แล้วแล้วข่อยกับพี่น้องเลยซ้ำนี่ก็ อิ่มแหละคนเดียวน่ะมีของกินอยู่ตู้ก็มีปลา มีหมูอะไร อืม ยำตุ้ม ครับ เผ็ดพอดีพี่น้อง แซ่บแห้ง มะขามนี่มันเฮ็ดให้นัวๆพี่น้องเลย มันแซ่บๆนัวๆนะ อืม เป็นธรรมชาติ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ บ่ได้หุงข้าวมื้อนี้ ขาดข้าวเหนียวได้มื้อนี้นะ อืม นี่มะขามน้อยพี่น้องเลย โอ้ย แม่แล้วอยู่กันผู้เดียว ยิ้มแค่นี้กับพี่น้องเหรอ ตำหงข่อยแซ่บแห้งอะไรมันเนี่ย จังไงแมว น้อย หิวข้าวแห้งแห้ง มาจะชาร์จแบต ไปชาร์จแบตอยู่อเมซอนผม ไฟฟ้าดับ นะ ใช้ก็อยู่เพื่อนบ่ได้มึง บ่มีไฟฟ้าอยู่บ่ได้พี่น้องเอ้ย สำคัญแห้งไฟฟ้า มีแต่อากาศมันเย็นอยู่มื้อนี้ฮะ ลมพัด นัวมขาม เผ็ดแห้ง มะขามนัวนัว แซ่บแซ่บ เผ็ด เผ็ดอะไร น้ำแข็งเขาก็บ่ได้ซื้อมากินซ้ำลืม ไปซื้อก่อน ผ่าชัดเป็ดของเขาเลย หมดสองหน่วยค่ะ มันเผ็ด เหือย่อยแห่ย่างตายรถ เข้าก่อนเดี๋ยวน้อยหายเด้อ ให้แมวก่อน แมวก็อยากโว้ย แมวก็ได้ อืมข้าวเหนียวเหนียว โอ้ย คักหลาย ตำใส่มะขามนี่ แซ่บแห้ง โอ้โห ตัวกัน อย่าผิดกันลูกเอาเอา เอาไก่บ้านพี่น้องเอ้ยบ่เผ็ด เสียถึงนั่นเสียถึงนี่ได้เพิ่นได้ ไก่พี่น้องทั้งแมวทั้งไก่มันหิว โอ้ย อิ่มแล้วมันเสียดายได้เห็ดลายอะไรป้าต้องแซ่บแซ่บทุกคนเลยนัวมะขามนัวแท้นัวว่า เขาแซ่บแห้งเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยเขาเห็ดแบบธรรมชาติบ้านเฮานั้น โอ้มีตอน สุดมันส่วนก่อน สดมันหายาก สุดยากตะบุง โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้แม่น้อยก็สิได้ลาเด้อพี่น้องทุกคนเด้อพ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้า